อ่า <laughs> แล้ว
เฮ้ยปาเดินเร็วๆทันเวลาตรงนี้มันจะนาน
คนเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะไปไม่ครบ
ไปตากแดดที่ทำ
ขาสั้นเข้าไม่ได้ต้องขายาว
มันไม่เรียบร้อย
ใช่
คือมาเห็นเข้าไปกับพี่มาสั่น
ระวังระวังนะระวังนะ ระวังที่อ้วน แก้มไม่สู้ใช่ไหม
คนไทยชอบเข้าชมฟรี เห็นไหม
อุ้ยแต่งชุดไทยเที่ยวชมพระราชวัง
คนไทยเข้าชมฟรี ต่างชาติคนละ500เลยนะ ถ้าพูดอ้อยพูดภาษาไทยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะ
จะมาโอน
คนละถอดแว่นตา
ไปกับน้ำหรือเปล่าไปกับอ่างไหม
มันชอบเนี่ยมันจะดู
บอกว่าเดี๋ยวหลงมาหลงแล้ว
ต่างชาตินี่กี่เหรียญวะอ้อย
5 ดอล
ไม่ใช่5 ดอลแล้วนะ
500หรอ
500อ่ะ
อุ้ยต้นคูณสีนี้สวยอ่ะ
20 ดอลมั้ง ประมาณ25 ดอล
แล้วอันนี้เครื่องแรกฟังเหรอหรือว่าอะไร
น่าจะเป็นเครื่อง เครื่องซื้อตั๋วหรือเปล่า
国家祖国有贡献的啊！
อ้อยต้องถ่ายตรงนี้
来，包包看好啊，各位。
สวยอ่ะ
我里面呢人特别多，这个是我的标志啊，向日葵。待会呢，我们就先进去。
มาถ่ายรูปให้หน่อย
มาแม่มาถ่ายรูปหมู ไม่หมูแล้วค่ะ
มา
ถ่ายแล้ว
แม่บอกว่าซูนยิ่งกว่าลูกอีกได้แล้วเดียวอีกมาให้น้องอะไรนะ
พี่แนนถ่ายรูป
ให้แนนถ่ายรูปให้หน่อย
ต้องเร็วสุดเลยนะเพราะว่าคนเดินมาก
เอาเร็ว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 น้องแนน
พี่กันไว้ให้เดี๋ยวหนูกันไว้ให้
3 2
พี่ป้อมพอแล้วให้แนนถ่าย
มาค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เอาน้องแนนถ่ายให้หน่อย เยี่ยม
1 2 3
เอา2 2 0 2 6 1เออ2กับ1 2กับ1
ไม่เห็นยอดเลยเนาะเอาเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ
อ้อยไม่หยิบกล้องหยิบอะไรมาถ่ายให้แบงค์บ้างเอ้าถ่ายให้แบงค์หน่อยดู
จะชูอีกนะไม่ใช่นิ้วค่ะไม่ใช่แย่
โอเค
ชูนี้หนึ่ง
ชูจะของพี่เอตลอดเลย
ไม่อยาก
เราไม่ต้องซื้อตั๋วเนาะเราคนไทย
เราคนเกาหลี
โอนพี่เนาะ
โอ้พอลองแดงลอง
ลงมองนองกำลังตก
เราไปซื้อตัวเลยนะ อย่าร้อนจังงี้ ยังเด่นเลยนะ สองคนนี่น่ะ
ใช่
หาตัวง่าย
มีสีน้ำเงินมาด้วย
เอาหมวกเนี่ยเอาหมวก ใส่สีแดง โอ้แกงแดงแกงแดงเดี๋ยวพี่ถอดเสื้อออกก็เป็นสีแดงแล้วนะ
ยังไม่เผาเลยลูกถ้าเผาไปจะไหม้
สวยสวยสวย ป้าพี่ป้าถ่าย
หยุดแล้วแม่
ไหนล่ะ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
โอเค
จากหน้าตัวเองเป็นไงมองไม่เห็น
โอ้
พี่พยายามไม่หยี
อุ๊ยคุณผีไม่อยู่ด้านหลัง
อืม
แล้วจะทายอด
ได้อยู่ พี่จะคอยหลักการ
ไปได้แพรกระทิง ตัวอะไรวะ
ก็มีแค่แบงค์คนเดียวอะที่โทรหารถตู้ได้ <laughs> ก็มีแค่แบงค์คนเดียวที่โทรหารถตู้ได้
สรุปแล้วสาวงาม
เอาพี่แบงค์มา
อ้อยอ้อยแล้วลูกอ้อยแล้วบทนี้ไปแล้ว เดี๋ยวพี่รอจังหวะ แม่ร้อง พี่แบบเป็นคนอินกับศิลปะ เขาบอกว่าพี่ตื่นเต้นกันเห็นศิลปะแล้วพี่แบบ
แต่สวยจริงๆ ถ้าเราเป็นต่างชาติเรามองก็สวยนะ แม้แต่คนไทยมองก็ยังสวย
บัตรประชาชน
อุ้ยตายพี่ไม่ได้เอาบัตรมา
น้อง ไปบอกเขาก็ได้ค่ะเขาน่าจะเข้าใจว่าเราเป็นคนไทย
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงชาติก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ลอยกระทงก็ร้องเพลงนะจ๊ะ
ลอยคอไม่ใช่หรอ
ไม่ยืมบัตรพี่เอส
ลอย
ได้เพราะว่าถ้าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
อันคนไทยไหม
แสดงตรงไหน
ลูกครึ่งนะ
พี่อ่านน่ะไม่เคยพกอะไรหรอกเด้อ
เออพวกแต่หำหอ
แล้วจะถ่ายเดี่ยว
จริงๆแบงก์ก็ไม่ใช่คนไทยหรอก
คนอะไร
คนซัมซุง เป็นคนเกาหลี
คนซัมซุง
อยู่ซัมซุงมา ให้เขาปลอมบัตรประชาชนมาให้
มันมืดเนาะมันมองไม่สวย
ถ่ายเลยถ่ายเลยโอ้ย
อ่านเลย
อันจะบัง
กล้องเขาไม่สวยแล้วมันก็ต้องเป็นอันนี้นี่เห็นไหม
สวย สวยคิดไปเองว่าไม่สวย
อี no
<laughs> สวย
อ่ะถ่าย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 หนูถ่ายลูกหนูถ่าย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 สวย
นี่ยืนอย่างนี้เลยยืนอย่างนี้เลยนี่เท่ๆนี่
โอเคไม่งามก็ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวไปหากันเอาเองกล้องตกแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้คำคนใส่ซิดซ้าย
ชิดซ้าย
คนใส่ ที่
คนพูดอ่ะพูดไม่ชัด ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่าพวกคุณอ่ะ
คนพูดอ่ะ
จะไม่เอาบัตรตัวนี้
เอาบอกไม่ได้กระเป๋าตังค์มา
ไปเดินไปก่อน
ไป
คนไทยกำลังหาบัตรประชาชน
เดินไปคิ้วใคร
คนเป็นคนไทยหรือเปล่า
ไทยคิ้วไหลซ้ายแสดงแบบเข้ามาคือเอาชื่อกินเลยเนี่ยเมื่อกี้พุ่งเลย
โอ้ยเลอะหมดเลย
ตอนนั้นขี้พุ่งก็พุ่งด้วย
ใช่
ไม่รู้ว่าพุ่งไหน
ทางเข้าเฉพาะคนไทย เห็นยัง
ทางเข้าเฉพาะคนไทยโอ้ ยังไม่ยอดกระทองแดงเลย
คนไทย รถเข็นกรุณาชิดซ้าย และแสดงบัตรประชาชน Sorry, please keep left.
เอาบัตรประชาชน ใบขับขี่รูปอะไรนะครับ หมอพร้อมมีไหม แอปหมอพร้อม เขาถามเขาไม่มีอะไรเลย โอเคเดินครับ
ของเราเหรอ
ใช่ครับก็จะต่างกันที่ใช่จะต่างกันที่แหลม ทางเข้าวัง